สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ นาคารวยทรัพย์ channel มีแนวทางมานำเสนอเช่นเคยครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ฟังคำเตือนก่อนจะไปรับชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณครับ มีเข้ามีหลุด แต่ส่วนมากจะเข้าครับ ลาวพัฒนางวดที่แล้วครับ ออกวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาออก สองเก้าสี่สี่ ครับ นาคารวยทรัพย์ให้ สองเก้า สองสาม สองห้า มาที่ สองเก้า ครับ เบิ่งติดตามได้ครับ ในคลิปสั้นลงให้ไปแล้วครับ มาเบิ่งงวดที่จะถึงนี้ครับ วันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในวันจันทร์ นาคารวยทรัพย์ได้เลขเด็ดมาแล้วครับ นี่คือครับพญาเต่าเรือนครับ บูชาให้เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี เอาไปเบิ่งวิเคราะห์ครับ ก่อนจะไปรับชมครับ มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ ลาวพัฒนา สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ เด่น สอง ครับ ให้ สองเก้า สองสาม สองห้า ครับ มา สองเก้า ครับ มาเบิ่งงวดนี้ครับ ลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคมครับ ไปกลับบนล่างครับ มีเพียงแค่สามตัวครับ เด่นสุดคือ สี่ ครับ สี่เก้า สี่สอง สี่แปด ครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาครับ กำลังเดินดีครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ เด่นสุดคือ สี่ ครับ ให้ เอฟ ซี เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เดินดีเข้าบ่อยครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง มีเพียงแค่สามตัวครับ หน่อยชุด ไปกลับครับ บนล่างครับ ขอให้ทุกท่านครับ มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ นาคารวยทรัพย์ channel ครับ เบิ่งจะจะเต็มๆ ครับ งวดนี้ สวัสดีครับ